สวัสดีครับผมช่างตุ่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับที่บ้านลูกค้านะครับ ก็ได้มีโอกาสมาติดลำโพงตรงรุ่น Ground Zero นะครับ เจ้าตัว บี เอ็ม Series ห้า คันนี้เลยนะครับ โอเค นะครับ รถรุ่นนี้ก็คือเราก็ได้ติดไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาติดที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ นะฮะ นี่ครับจอตัวใหม่นะครับ ไฟ daylight นะครับ นะครับลำโพงก็อยู่ที่ประตูปกตินะครับ ลำโพงด้านหลังเราก็จะเข้าช่องด้านหลังนี่เลยนะครับ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังติดเสร็จตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็นะครับนี่ก็คือโฉมหน้าลำโพง โอ อี เอ็ม นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เด็กผมก็ถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ ก็ยังเป็นทรง บี เอ็ม ธรรมดานะครับ ดูลักษณะของโครงสร้างนะครับ แม่เหล็ก <coughs> นะครับ ก็ยังเล็กเป็นพลาสติกธรรมดานะครับ กรวยก็เป็นกระดาษนะครับ ลักษณะปลั๊กยังเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมอัดวิดีโอให้ดีอีกทีนะครับ โอเคครับ อัดวิดีโอก่อนนะครับผม แล้วก็นี่คือโฉมหน้านะครับ ระหว่างความแตกต่างเรื่องของแม่เหล็กนะครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับ โครงสร้าง เพราะนั้นเนี่ยความแตกต่างของเสียงแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเรื่องของการออกแบบไว้ลำโพงด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยของ Ground Zero เราได้ออกแบบไว้ให้เป็น สามจุดสาม โอห์มนะครับ ซึ่งจะทำให้แอมป์เนี่ยมีกำลังทำงานได้ดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ เสียบปลั๊ก ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยลงช่องขันน็อต ไม่ต้องทำอะไรนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวถ่ายเป็นรูปก่อน นี่ก็ลักษณะของ tweeter เดิมนะครับ tweeter เดิมเนี่ยโดยตัวของโรงงานเองแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าลักษณะของ ตัวโดมเนี่ยเป็นไหมนะครับ เป็นผ้านะครับ แต่ว่าเจ้าของตัว Ground Zero เนี่ยเป็นโลหะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยความแตกต่างของเสียงเนี่ยก็คือรายละเอียดกุ้งกิ้งเสียงใสๆเนี่ยก็จะใสมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ โอเคแล้วเรื่องของอุปกรณ์เห็นไหมฮะ เราเขาใช้วงจรที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ได้เหมือนของ original original เขาใช้ C ตัวเล็กนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของ tweeter ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีมีเขาเรียกว่า passive นะครับ ก็จะทำให้นักร้องเนี่ยออกที่ tweeter มากขึ้นนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมให้เด็กใส่ช่องได้เลยนะครับ อันนี้มันเอาออกมาง่ายๆมากนะครับ โอเคครับ
ถอดตะแกรงแล้วพี่
ฮะ
ถอดตะแกรงแล้วตะแกรงคือบนเนี่ยถอดแล้ว
โอเคครับผมนี่ก็คือโฉมหน้าของตัวซับนะครับซึ่งเรากำลังจะถอดออกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาของใหม่มาใส่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็โครงเป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองใส่เลยครับ นะครับก็คือโฉมหน้าเจ้าซับตัวเดิมนะครับ นะครับแล้วนี่เราเปลี่ยนใหม่เป็นแม่เหล็กแบบนีโอไดเมียมนะครับผมช่างตุ่นจับอยู่นี่คือรู้สึกได้เลยว่าน้ำหนักเนี่ยคนละเรื่องนะครับ นะครับการออกแบบนะครับนี่เบากว่านะครับ แล้วก็ แต่ส่วนทรวดทรงทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับเหมือนกันทุกอย่าง ครับ ช่อง นะครับ ซับตัวนี้น่าจะเป็นแปดนิ้วเต็มนะอันนี้น่าจะเจ็ดนิ้วครึ่งเองนะครับดูจากขนาดแล้ว เห็นไหมฮะ โอเคครับสำหรับซับก็เหมือนเดิมลงรูได้เลยนะครับ โอเค ครับ นี่นะครับเจ้าตัวหลุมนะครับเราก็ทำการใส่เข้าไปที่เดิมเลยนะครับ ซีลยางทุกอย่างขันให้สนิทให้แน่นนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว ปุ๊บครับเรียบร้อยนะครับเตรียมเสียบปลั๊ก โอเคครับใส่เข้าไปแล้วปลั๊ก ปลั๊ก โอเคนี่ครับโฉมหน้าซับ Ground Zero ก็ ลงหลุมไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาฝาตะแกรงเข้ามาปิดเหมือนเดิมนะครับโอเคครับเสร็จแล้วครับหนึ่งข้าง ซับข้างซ้ายนะครับยืนอย่างนี้แหละไม่เป็นไรอ่าก็ลงหลุมไปเรียบร้อยเหมือนเดิมฝาปิดนะครับปลั๊กเสียบได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะได้ฟังเสียงกันละ เบียดไรอ่านี่นะครับโฉมหน้าลำโพงข้างหลังนะครับก็ดันฝาออกมาได้เลยนะครับโอเคลำโพงข้างหลังนี่จะเป็นรุ่น A นะครับ โอเคก็เปลี่ยนเข้าช่องเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็คือโฉมหน้าลำโพงคู่หลังนะครับข้างหลังนี่แม่เหล็กยิ่งเล็กเลยนะครับ ทรงจะเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ของใหม่เข้าไปคือดอกนี้นะครับดูแม่เหล็ก นะครับ ลักษณะการออกแบบนะครับ tweeter ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่า tweeter หลังเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเล็กกว่า นะครับโอเคครับใส่เข้าช่องได้เลยเชิญ สวัสดีครับผมช่างตุ่นนะครับวันนี้ก็ติดตั้งลำโพง Ground Zero นะครับเข้าไปที่ บี เอ็ม คันนี้แล้วนะครับ G สามสิบ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นยังไง
Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
เข้ามาแล้วนะครับ
I'm in love with your body.
สุดยอดมากนะครับเบสนี่กระหึ่มกว่าเดิม ต้องมี
With your body.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับเบส detail ของแหลมก็ดีขึ้นเยอะ
With your body.
I'm in love with your body. Every day discovering something brand
ทุกอย่างเข้าช่องเดิมหมดนะครับ
I'm in love with the shape of you. One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay.
ครับ เสียงดีขึ้นเยอะ โอเค ผมไม่ได้เอาเพลงเทสผมมานี่ดิ
I've been reading books of old. The
Eyes are watching.
อ่ะ ลองเพลงนี้ให้ดู หาเพลงเบสอยู่
There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone.
เป็นไงครับ
There's no reason to hide what we're feeling.
ลึกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ตอนแรกนี่ของลูกค้าปรับเบสแม็กเลย ผมเห็นอยู่ <laughs> อันนี้ผมลดลงมาแล้วนะครับ เพราะมันล้นนะครับ โอ เค
This was all you, none of it me.
โอเคครับก็สำหรับบี
Put your hands
เอ็ม นะครับ
on my body and
จี สามสิบก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค
mm, you told me you were ready for the big one, for the big one.
เข้าช่องเดิมง่ายๆนะครับ Ground Zero โอเค ครับ ที่เหลือก็งานติดตั้งเดี๋ยวดูจากในคลิปอีกทีนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
Everlasting you, everlasting you and me. Mm, that was what you told me.